เรามาดูข้อที่ 16 กันนะคะ จุดใดต่อไปนี้ไม่อยู่บนกราฟเส้นตรงที่มีสมการ y เท่ากับ 3x ลบ1นะคะ เราก็จะทำการตรวจสอบทีละข้อนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ ค่า y เป็นลบ7นะคะ เท่ากับ 3 คูณ x ก็คือลบ2นะคะ ลบ1ด้านซ้ายก็เป็นลบ7เท่ากับ 3 คูณลบ2เป็นลบ6ลบ6ลบ1ก็เป็นลบ7นะคะ แสดงว่าข้อที่ 1 อยู่นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ ค่า y ก็เป็นลบ10นะคะ เท่ากับ 3 คูณกับค่า x นะคะ ลบ1ก็จะเท่ากับลบ10เท่ากับ 3 คูณลบ3เป็นลบ9ลบ9ลบ1ก็เป็นลบ10นะคะ แสดงว่าข้อ 2 ก็อยู่นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่า y เป็นลบ13เท่ากับ 3 คูณลบ4ลบ1นะคะ ลบ13ก็เท่ากับ 3 คูณลบ4เป็นลบ12ลบ12ลบ1ก็เป็นลบ13นะคะ แสดงว่าข้อ 3 ก็อยู่บนกราฟนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ ค่า y คือลบ14นะคะ เท่ากับ 3 คูณกับลบ5ลบ1นะคะ ลบ14ก็จะเท่ากับ 3 คูณกับลบ5เป็นลบ15นะคะ ลบ15ลบ1ก็เป็นลบ16นะคะ แสดงว่าข้อนี้ไม่เท่านะคะ เพราะนั้นข้อที่ 4 นะคะ เป็นจุดที่ไม่ได้อยู่บนกราฟเส้นตรงนะคะ